เสียงไก่ขันปลุกอรุณของวันใหม่ ท้องฟ้าเป็นสีส้มนวลตัดกับขอบฟ้าสีครามจางๆ เหนือคุ้งน้ำที่กำลังสงบนิ่ง บ้านไม้เก่าๆ ตั้งเรียงรายริมตลิ่ง มีทางเดินดินแคบๆ ทอดยาวเลียบคลองไป บรรยากาศเงียบสงบ มีเพียงเสียงนกที่เริ่มออกหากิน และเสียงพายที่กระทบผิวน้ำดังฉับฉับ เป็นจังหวะจากเรือของชาวบ้านที่ออกไปหาปลาแต่เช้ามืด บ้านของชัดตั้งอยู่ริมสุดของซอย ตัวบ้านเป็นไม้เก่าสีน้ำตาลเข้มที่ดูขรึมและลึกลับตามกาลเวลา ใต้ถุนบ้านมีเรือลำเล็กๆ จอดอยู่ และมีแหจับปลาตากแดดอยู่หลายอัน หน้าบ้านมีแปลงผักเล็กๆ ที่เขียวชอุ่มและถูกจัดไว้อย่างเป็นระเบียบ ชัดในวัย 25 ปีกำลังนั่งลับมีดพร้าอยู่บนแคร่ไม้ใต้ถุนบ้าน เสื้อยืดสีขาวที่เขาใส่อยู่เปื้อนคราบดิน เขาเงยหน้ามองไปยังบ้านหลังที่อยู่ถัดไปเพียงไม่กี่ก้าว บ้านหลังนั้นเป็นบ้านไม้สีขาวสะอาดตา มีรั้วไม้พวงเล็กๆ ที่มีดอกไม้นานาชนิดกำลังออกดอกบานสะพรั่ง และมีเสียงใครบางคนกำลังร้องเพลงเบาๆ อยู่ในสวน ชัดรู้สึกอบอุ่นในใจทุกครั้งที่ได้ยินเสียงนั้น เขารู้ดีว่าเจ้าของเสียงคือพุดซ้อน หญิงสาวที่อาศัยอยู่กับย่าเพียงสองคน เธอมีใบหน้าหวานซึ้งและผิวที่ผ่องใสเหมือนดอกพุด ทุกครั้งที่เธอยิ้ม ดวงตาของเธอก็เป็นประกายเหมือนดาวบนท้องฟ้าที่พร่างพราย เธอเป็นเหมือนดอกไม้ที่บานสะพรั่งอยู่ในหมู่บ้านที่เงียบสงบแห่งนี้ แต่ชัดไม่กล้าแม้แต่จะพูดคุยกับเธอ เขารู้สึกว่าตนเองเป็นเพียงชายชาวบ้านธรรมดาธรรมดาที่ไม่คู่ควรกับหญิงสาวที่งดงามเช่นพุดซ้อน เขาได้แต่เฝ้ามองเธออยู่เงียบๆ ราวกับคนขี้ขลาดคนหนึ่ง ในขณะที่ชัดกำลังมองพุดซ้อนอย่างเหม่อลอย ก็มีเสียงทุ้มๆ ของพ่อเขาดังขึ้น ชัด มัวแต่นั่งฝันกลางวันอยู่ได้ ไปเอาไม้มาต่อกรงนกเดี๋ยวนี้ ชัดสะดุ้งเล็กน้อย เขาละสายตาจากบ้านของพุดซ้อน แล้วก้มหน้าลงอย่างรวดเร็วเพื่อซ่อนความรู้สึกที่แท้จริงของเขา เขาตอบรับพ่อด้วยเสียงอ้อมแอ้ม ครับพ่อ เมื่อเขาเดินเข้าไปในบ้าน ชัดก็คิดกับตัวเองว่าชีวิตของเขาคงเป็นเช่นนี้ไปเรื่อย เขาคงทำได้แค่แอบรักและแอบมองเธอจากที่ไกลๆ อย่างเงียบๆ โดยที่ความรักครั้งนี้จะไม่มีทางสมหวังอย่างแน่นอน สายลมพัดเอื่อยๆ พัดกลิ่นหอมของข้าวแกงจากร้านป้ามะลีโชยมาแตะจมูก ชัดเดินถือตะกร้าหวายสานอย่างคุ้นเคย เขาต้องมาซื้อของใช้สำหรับทำกรงนกที่นี่เป็นประจำ ตลาดแห่งนี้เป็นเพียงลานโล่งๆ ริมน้ำที่มีพ่อค้าแม่ขายไม่กี่ราย แต่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา เสียงพูดคุย เสียงต่อรองราคาดังเซ็งแซ่ ชัดเดินไปที่ร้านขายอุปกรณ์ไม้ของลุงชื้น ชายแก่ร่างผอมสูงผู้มีหนวดขาวฟูดูใจดี ลุงครับ ไม้ไผ่สำหรับทำกรงนกกาวันนี้มีไหมครับ ชัดเอ่ยถามด้วยความสุภาพ มีสิไอ้หนู ลุงชื้นตอบพลางหยิบไม้ไผ่ที่เหลาไว้แล้วออกมาให้ ชัดกำลังจะก้มลงหยิบ ก็มีเสียงหวานใสดังขึ้นข้างๆ ลุงคะ มีไม้สำหรับทำโครงกระถางดอกไม้ไหมคะ ชัดชะงับมือทันที เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆ แล้วก็พบกับดวงตาคู่งามของพุดซ้อน เธอสวมชุดผ้าฝ้ายสีอ่อน ผมยาวถูกรวบอย่างเรียบร้อย และมีดอกพุดซ้อนทัดหูอยู่ดอกหนึ่ง ทำให้เธอดูสดใสกว่าที่เคยเห็น ชัดใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมาจากอก เขาได้แต่ยืนนิ่งราวกับถูกสาป ความรู้สึกประหม่าเข้าครอบงำจนไม่รู้จะทำตัวอย่างไร พุดซ้อนเห็นว่าชัดกำลังยืนนิ่งและมองเธอด้วยสายตาที่สั่นไหว เธอยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยน สวัสดีจ้ะ ชัดหน้าแดงก่ำเขาพึมพำตอบกลับไปอย่างแผ่วเบา สวัสดีครับ ลุงชื้นที่สังเกตการอยู่หัวเราะอย่างเอ็นดู ไอ้หนูนี่มันขี้อายจริงๆ ลุงยื่นไม้ให้ชัด เอาไปสิ พุดซ้อนเองก็มาหาซื้อไม้เหมือนกัน ชัดรีบคว้าไม้มาถือไว้ในมืออย่างเก้ๆกังๆ เขาแทบจะหนีออกจากตรงนั้นทันที แต่ขากลับแข็งทื่อ พุดซ้อนที่กำลังเลือกไม้ของเธออยู่หันมาพูดกับเขา นายเองก็ชอบทำอะไรที่เกี่ยวกับไม้เหมือนกันเหรอ ชัดเหลือบมองเธอแล้วก้มหน้าลงต่ำ เขาตอบด้วยเสียงที่เบามาก ผม ชอบทำกรงนกครับ ฉันก็ชอบปลูกดอกไม้ พุดซ้อนตอบพลางยิ้มกว้างกว่าเดิม เราอยู่บ้านติดกันแท้ๆ แต่ไม่เคยได้คุยกันเลยนะ คำพูดของพุดซ้อนทำให้ชัดรู้สึกเหมือนมีแสงสว่างสาดส่องลงมาในใจของเขา เขาเงยหน้าขึ้นมองเธออย่างกล้าๆกลัวๆและในวินาทีนั้นเองที่ชัดรู้ตัวว่า เขาตกหลุมรักรอยยิ้มของพุดซ้อนเข้าอย่างจัง เขาอยากจะพูดคุยกับเธอให้มากกว่านี้ อยากจะเข้าไปอยู่ในชีวิตของเธอ แต่ความรู้สึกด้อยค่าในตัวเองก็ทำให้เขาต้องกลั้นใจถอยห่างออกมา เขาพยักหน้าตอบรับ พยายามอย่างยิ่งที่จะไม่แสดงอาการเขินอาย ครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวก่อนนะครับ ชัดรีบเดินออกมาจากร้านของลุงชื้นและจากตลาดแห่งนั้นอย่างรวดเร็ว โดยไม่หันกลับไปมองแม้แต่น้อย เขากลัวว่าหากเขาอยู่ใกล้เธอมากกว่านี้ ความลับในใจของเขาอาจจะถูกเปิดเผยออกมาโดยไม่ตั้งใจ เขาได้แต่เดินกลับบ้านไปพร้อมกับหัวใจที่เต้นรัว และความคิดที่ฟุ้งซ่านถึงรอยยิ้มของพุดซ้อน ที่เขาจะไม่มีวันลืม ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีม่วงอมส้มยามอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า ลมเย็นๆพัดเอาไอดิน และกลิ่นหอมของดอกไม้จากสวนของพุดซ้อนลอยมาตามลม ชัดนั่งอยู่บนแคร่ตัวเดิมใต้ถุนบ้าน มือของเขากำลังแกะสลักไม้ด้วยความตั้งใจ ดวงตาของเขาจดจ่ออยู่กับลวดลายที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ในใจของเขามีเพียงภาพรอยยิ้มของพุดซ้อนในตลาดเมื่อตอนบ่าย ที่กำลังฉายซ้ำไปมาไม่หยุดหย่อน เขาพยายามอย่างหนักที่จะจดจ่อกับงานตรงหน้า แต่มือของเขากลับสั่นไหวเล็กน้อยเมื่อนึกถึงคำพูดของเธอที่ว่า เราอยู่บ้านติดกันแท้ๆ แต่ไม่เคยได้คุยกันเลยนะ คำพูดเรียบง่ายนี้กลับทำให้หัวใจของชัดสั่นคลอนอย่างรุนแรง พุดซ้อนเองก็รับรู้ถึงการมีอยู่ของเขา นั่นทำให้ความหวังเล็กๆ ในใจของเขาเริ่มผลิบานขึ้นอย่างช้าๆ ในขณะที่เขาเหม่อลอย เสียงที่คุ้นเคยก็ดังขึ้นอีกครั้ง ชัด ไปไหนมา ทำไมกลับช้ากว่าทุกวัน เป็นเสียงของพ่อเขาเอง ชัดรีบวางเครื่องมือลงและทำทีเป็นตั้งใจทำงาน ไปตลาดมาค่ะพ่อ ชัดตอบเสียงเรียบ พ่อของชัดเดินมาหยุดอยู่ข้างๆ และมองกรงนกที่ชัดกำลังทำอยู่ ทำไมทำไปครึ่งเดียว กรงนกนี่ลูกค้าสั่งมาตั้งนานแล้วนะ ผมจะรีบทำให้เสร็จค่ะพ่อ ชัดพูดเบาๆ พ่อของเขาจ้องมองหน้าชัดอย่างสงสัย แกเป็นอะไรไป ดูเหม่อลอยแปลกๆ มีเรื่องไม่สบายใจหรือเปล่า ชัดส่ายหน้าอย่างรวดเร็ว ไม่มีอะไรครับ พ่อของชัดไม่ได้พูดอะไรต่อ เขาเดินกลับเข้าไปในบ้าน ทิ้งให้ชัดนั่งอยู่คนเดียวในความเงียบนั้น ชัดถอนหายใจยาวอย่างโล่งอก เขาไม่รู้จะอธิบายให้พ่อฟังได้อย่างไร ว่าเขาไม่ได้มีเรื่องไม่สบายใจ แต่เขากำลังมีความสุขกับภาพในความทรงจำที่ยังคงแจ่มชัดอยู่ในหัว เขาคิดถึงพุดซ้อนอีกครั้ง ชัดเงยหน้าขึ้นมองไปยังบ้านของเธอ เขาเห็นเงาของเธอที่กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ในสวนหลังบ้าน ชัดรู้สึกอยากจะลุกขึ้นยืนแล้วเดินตรงไปหาเธอ อยากจะพูดคุยกับเธอ อยากจะรู้จักเธอให้มากขึ้นกว่านี้ แต่ความกลัวและความไม่มั่นใจในตัวเองก็ยังคงกั้นขวางเขาเอาไว้ ชัดก้มหน้าลงมองกรงนกในมือ เขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะทำอะไรบางอย่างเพื่อเธอ กรงนกที่เขากำลังทำอยู่จะถูกเปลี่ยนเป็นของบางอย่างที่พิเศษเพื่อพุดซ้อน เขารู้สึกว่านี่อาจเป็นโอกาสเดียวที่เขาจะมีได้ในชีวิต เพื่อที่จะได้เข้าไปใกล้เธอมากขึ้น และเพื่อแสดงให้เธอเห็นว่าเขาไม่ได้มีแค่ความขี้ขลาดอย่างที่เขาคิด รุ่งเช้าของอีกวัน ชัดตื่นแต่เช้ามืด เขานั่งอยู่บนแคร่ไม้ใต้ถุนบ้านเหมือนทุกวัน แต่ครั้งนี้ในมือของเขาคือกรงนกที่เกือบจะเสร็จสมบูรณ์ ชัดจ้องมองมันด้วยความรู้สึกที่ผสมปนเปกันระหว่างความภูมิใจและความกังวล เขาใช้ความพยายามอย่างมากในการแกะสลักลวดลายดอกพุดซ้อนลงบนโครงไม้เล็กๆ ทุกครั้งที่สลัก ชัดก็คิดถึงใบหน้าของเธอ ความตั้งใจนี้ทำให้เขาทำงานได้ดีกว่าที่เคย เขาเงยหน้าขึ้นมองบ้านของพุดซ้อนอีกครั้ง เขาเห็นย่าของพุดซ้อนกำลังตักบาตรอยู่หน้าบ้าน หญิงชราในชุดเสื้อคอกระเช้าสีขาวกับผ้าถุงสีน้ำเงินเข้ม พุดซ้อนเองก็กำลังยืนพนมมือไหว้พระอยู่ข้างๆย่าของเธอ ชัดมองทั้งสองคนด้วยความรู้สึกที่อิ่มเอิบในใจ แล้วเขาก็เหลือบไปเห็นกระถางดอกไม้ที่วางอยู่บนรั้วไม้ใกล้ๆ กระถางนั้นดูเก่าและชำรุดมาก ชัดยิ้มให้ตัวเองเล็กน้อยในใจ นี่อาจเป็นโอกาสที่เขาจะได้มอบของขวัญที่เขาตั้งใจทำ เขาคิดถึงสิ่งที่เขาจะพูดกับเธอ เขาจะเริ่มต้นบทสนทนาอย่างไร เขาจะกล้าพอที่จะมอบมันให้เธอหรือไม่ ความกลัวและความประหม่ากลับมาเกาะกุมหัวใจของเขาอีกครั้ง ในขณะที่ชัดกำลังลังเลอยู่นั้น เสียงของพ่อเขาก็ดังขึ้น ชัด ไปได้แล้ว ไปส่งกรงนกให้ลูกค้า ชัดสะดุ้งเล็กน้อย เขาเก็บกรงนกที่ทำเสร็จแล้วอย่างรวดเร็ว แล้วก็หยิบกรงนกที่เขาตั้งใจจะมอบให้พุดซ้อนมาถือไว้ในมืออย่างเก้ๆกังๆ เขาเดินออกไปจากบ้านพร้อมกับพ่อของเขา ชัดได้แต่เหลือบมองบ้านของพุดซ้อนเป็นระยะระยะ เขารู้สึกเสียดายที่เขาไม่กล้าพอที่จะมอบของขวัญนนั้นให้เธอ ทันใดนั้น พุดซ้อนก็เดินออกมาจากรั้วบ้านพอดี เธอเห็นชัดที่กำลังเดินจากไปพร้อมกับพ่อของเขา พุดซ้อนเห็นกรงนกในมือของชัด เธอยิ้มให้เขาพร้อมกับยกมือขึ้นโบก ชัดรู้สึกเหมือนหัวใจของเขาเต้นรัวกว่าที่เคย เขาอยากจะวิ่งกลับไปหาเธอ แต่ขาของเขากลับแข็งทื่อราวกับถูกแช่แข็ง พ่อของชัดที่เห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มเล็กน้อย เขามองดูอาการของลูกชายด้วยความเข้าใจ พ่อตบไหล่ชัดเบาๆ ถึงเวลาแล้วที่เราต้องไป ชัดพยักหน้าอย่างเงียบๆ เขาเดินตามพ่อไปโดยที่ไม่หันกลับมามองอีกเลย แต่เขาก็ยังคงรู้สึกถึงสายตาของพุดซ้อนที่มองตามหลังเขาไป ชัดได้แต่หวังว่าในวันข้างหน้า เขาจะมีความกล้าพอที่จะบอกความรู้สึกที่แท้จริงของเขาให้เธอได้รับรู้ เสียงเจี๊ยวจ้าวของนกในกรงดังระงมไปทั่วบริเวณ ร้านของชัดเป็นเพียงเรือนไม้เก่าๆที่อยู่ติดกับบ้านของเขา ภายในร้านเต็มไปด้วยกรงนกไม้ที่ทำอย่างประณีตและสวยงาม วางซ้อนกันเป็นชั้นๆ จนเกือบจะจรดเพดาน ชัดนั่งอยู่หน้าโต๊ะทำงานของเขา มือของเขากำลังแกะสลักลวดลายลงบนไม้ชิ้นเล็กๆ แต่ในใจกลับคิดถึงพุดซ้อนอีกครั้ง เขาเหลือบมองไปยังกรงนกที่เขายังทำไม่เสร็จ ซึ่งตอนนี้วางอยู่มุมห้อง มันคือกรงที่เขาตั้งใจจะมอบให้เธอ เขารู้สึกเสียใจที่เมื่อวานเขาไม่มีความกล้าพอที่จะมอบมันให้เธอ ทันใดนั้นก็มีเสียงเคาะประตูไม้ดังขึ้น ชัดเงยหน้าขึ้นมองด้วยความประหลาดใจ เมื่อเห็นว่าเป็นพุดซ้อนที่ยืนอยู่หน้าประตู ความตกใจทำให้เขาทำไม้แกะสลักในมือหลุดมือลงไป พุดซ้อนยังคงสวมชุดผ้าฝ้ายสีอ่อนเช่นเคย เธอยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยน สวัสดีจ้ะ ชัดยืนขึ้นอย่างงกงกเงินเงินเขาพึมพำตอบกลับไป สวัสดีครับ พุดซ้อนยิ้มให้เขาอย่างเป็นมิตร ฉันอยากจะมาดูว่าร้านของนายมีกรงนกแบบไหนบ้าง พอดีว่าย่าของฉันอยากจะเลี้ยงนกน่ะ คำพูดของพุดซ้อนทำให้ชัดรู้สึกเหมือนมีแสงสว่างส่องลงมาในใจของเขา เขาตัดสินใจที่จะทำในสิ่งที่เขาไม่เคยกล้าทำมาก่อน ชัดเดินตรงไปที่มุมห้อง แล้วหยิบกรงนกที่เขาตั้งใจจะมอบให้เธอมาถือไว้ในมือ แล้วยื่นไปให้พุดซ้อนอย่างกล้าๆกลัวๆคือ ผมตั้งใจจะทำกรงนกนี้ให้คุณนะครับ พุดซ้อนมองดูชัดอย่างประหลาดใจ เธอมองดูที่กรงนกในมือของเขา และเห็นลวดลายที่แกะสลักอย่างสวยงามและละเอียดอ่อนรูปดอกพุดซ้อน เธอยิ้มกว้างกว่าที่เคย มันสวยมากเลยนะ ชัดหน้าแดงก่ำ เขาไม่กล้ามองหน้าเธอได้เต็มตา ผมตั้งใจทำให้คุณครับ พุดซ้อนรับกรงนกมาจากมือของเขาอย่างแผ่วเบา เธอมองไปที่ชัดอีกครั้ง ขอบใจนะ ฉันชอบมันมากเลย ชัดรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน หัวใจของเขาเต้นรัวอย่างบ้าคลั่ง เขารู้สึกดีใจอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน พุดซ้อนถือตะกร้าหวายของเธอขึ้นมา แล้วหยิบเอาของบางอย่างออกมาจากตะกร้า นี่ของนาย เธอยื่นกระถางต้นไม้เล็กๆ ที่มีต้นไม้ที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนให้ชัด นี่เป็นต้นไม้มงคลที่ปลูกยากมาก แต่ถ้าดูแลอย่างดีก็จะออกดอกสวยงามมากเลยนะ ชัดรับกระถางต้นไม้มาอย่างงงๆ เขามองดูต้นไม้ในกระถางแล้วมองพุดซ้อน เธอยิ้มให้เขาอย่างอบอุ่น ฉันหวังว่ามันจะเติบโตและออกดอกอย่างที่นายหวังไว้นะ ชัดได้แต่ยืนนิ่งและมองดูพุดซ้อนที่กำลังเดินออกไปจากร้านของเขา เขารู้สึกเหมือนความฝันที่เขามีมาตลอดกำลังจะกลายเป็นความจริง เขาได้มอบกรงนกที่ตั้งใจทำให้เธอ และเธอก็มอบต้นไม้แห่งความหวังให้เขา ชัดได้แต่หวังว่าความรักที่เขามีต่อเธอจะเติบโตและผลิบาน เหมือนกับต้นไม้ที่เธอให้เขามา หลายวันต่อมา ณ บ้านของชัด ดอกพุดซ้อนกำลังออกดอกบานสะพรั่งส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบริเวณบ้านของเธอ กระถางต้นไม้มงคลที่พุดซ้อนมอบให้ก็เติบโตอย่างรวดเร็ว ชัดดูแลมันอย่างดีราวกับเป็นสมบัติที่มีค่าที่สุดในชีวิต ทุกเช้าเขาจะรดน้ำและพูดคุยกับมันอย่างอ่อนโยน เขาเชื่อว่าต้นไม้นี้เป็นเหมือนความหวังของเขา มันเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงเขากับพุดซ้อน ความสัมพันธ์ระหว่างชัดกับพุดซ้อนก็เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ พวกเขาเริ่มพูดคุยกันบ่อยขึ้น ทุกเช้าที่ชัดออกไปทำงาน เขาจะเห็นพุดซ้อนกำลังรดน้ำดอกไม้ในสวนของเธอ และพวกเขาก็จะทักทายกันด้วยรอยยิ้มอย่างอ่อนโยน บางครั้งพุดซ้อนก็จะนำขนมหวานที่เธอทำมาให้ชัดได้ชิม ชัดรู้สึกเหมือนเขากำลังฝันไป ภาพที่เขาเฝ้ามองเธอจากที่ไกลๆมาตลอดกำลังจะเลือนหายไป และถูกแทนที่ด้วยความจริงที่สวยงาม จนกระทั่งวันหนึ่งในช่วงบ่ายที่อากาศร้อนอบอ้าว ชัดกำลังนั่งทำงานอยู่ที่ร้านของเขา พ่อของเขาก็เดินเข้ามาพร้อมกับซองจดหมายสีน้ำตาลฉบับหนึ่ง พ่อของชัดยื่นจดหมายให้เขา มีคนเอามาให้แกที่บ้าน ชัดรับซองจดหมายมาอย่างงงๆ เขาเห็นชื่อของผู้ส่งเขียนไว้ว่าเป็นนายพิทักษ์ ชายหนุ่มจากในเมืองที่มาจีบพุดซ้อน ชัดเคยเห็นเขามาเยี่ยมพุดซ้อนอยู่หลายครั้ง ความรู้สึกไม่พอใจเล็กๆ ผุดขึ้นในใจของชัด แต่เขาก็พยายามควบคุมมันไว้ ชัดแกะซองจดหมายออกอย่างช้าๆ แล้วหยิบกระดาษด้านในออกมาอ่าน ใจความในจดหมายทำให้โลกทั้งใบของชัดเหมือนจะพังทลายลงในพริบตา พิทักษ์เขียนในจดหมายว่าเขาจะมาสู่ขอพุดซ้อนในอีกไม่กี่วันข้างหน้า และยังทิ้งท้ายว่า เขาเชื่อว่าพุดซ้อนคงจะตอบรับการแต่งงานครั้งนี้อย่างแน่นอน ชัดรู้สึกเหมือนมีก้อนหินหนักๆทับอกอยู่ เขาไม่สามารถหายใจได้ พุดซ้อนจะไปจากเขาแล้วจริงๆอย่างนั้นหรือ ความรักที่กำลังจะผลิบานของเขากำลังจะถูกทำลายลง ชัดกำจดหมายในมือแน่นจนยับยุยี่ ความรู้สึกที่เคยมีความสุขเมื่อครู่ถูกแทนที่ด้วยความโกรธ ความหึงหวง และความสิ้นหวัง พ่อของชัดเห็นอาการของลูกชายก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มเล็กน้อย แกจะทำอย่างไร พ่อถามด้วยน้ำเสียงเรียบๆ แกจะปล่อยให้ความรักของแกถูกคนอื่นเอาไป หรือจะลุกขึ้นสู้เพื่อมัน คำพูดของพ่อทำให้ชัดรู้สึกเหมือนถูกกระตุ้น เขาเงยหน้าขึ้นมองพ่อของเขาด้วยสายตาที่มุ่งมั่น ผมจะไม่ยอมให้เขาเอาพุดซ้อนไป ชัดตอบด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ผมจะทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาเธอไว้ ชัดหันไปมองต้นไม้มงคลที่ตั้งอยู่บนโต๊ะทำงานของเขา เขารู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่างวิ่งพล่านไปทั่วทั้งร่าง เขาจะไปหาพุดซ้อน เขาจะต้องบอกความในใจของเขาให้เธอได้รับรู้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป บ่ายวันเดียวกัน ณ สวนดอกไม้ของพุดซ้อน ลมเย็นๆพัดเอาละอองฝนที่โปรยปรายลงมาเบาๆ พุดซ้อนกำลังนั่งรดน้ำดอกไม้ในสวนของเธอ ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงบ จู่ๆ เธอก็ได้ยินเสียงฝีเท้าที่ก้าวเข้ามาใกล้ พุดซ้อนเงยหน้าขึ้นมองแล้วก็พบว่าเป็นชัด เขายืนอยู่ตรงหน้าเธอด้วยสายตาที่มุ่งมั่น และท่าทีที่ดูจริงจังจนพุดซ้อนรู้สึกประหลาดใจ สวัสดีจ้ะ พุดซ้อนทักทายด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยน มีอะไรหรือเปล่า ดูนายเป็นกังวลจัง ชัดกำมือของเขาแน่น เขาพยายามรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่เขามีในชีวิต ผมมีเรื่องที่อยากจะคุยกับคุณ ชัดพูดเสียงสั่นแต่ก็พยายามควบคุมไม่ให้มันสั่นไปมากกว่านี้ ผมรู้ว่ามันอาจจะดูแปลก แต่ผมรักคุณนะพุดซ้อน พุดซ้อนชะงักค้าง ดวงตาของเธอเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ ชัด เธอพึมพำ ผมรู้ว่าผมไม่ใช่คนที่ดีพอสำหรับคุณ ชัดพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ผมไม่เหมือนกับเขาคนนั้น แต่ผมรักคุณมานานแล้ว ตั้งแต่ที่ผมได้เห็นคุณครั้งแรก ผมได้แต่มองคุณอยู่ห่างๆ ราวกับคนขี้ขลาดคนหนึ่ง พุดซ้อนวางบัวรดน้ำลงกับพื้น เธอเดินเข้ามาหาชัดอย่างช้าๆ แล้วเอามือวางบนแขนของเขา ทำไมนายถึงคิดว่าตัวเองไม่ดีพอสำหรับฉัน ชัดส่ายหน้าอย่างรวดเร็ว ผมแค่อยากให้คุณรู้ว่าผมรู้สึกอย่างไร และผมอยากจะขอให้คุณให้โอกาสผมได้ดูแลคุณ พุดซ้อนมองเข้าไปในดวงตาของชัด เธอเห็นความรักที่จริงใจและเต็มเปี่ยมอยู่ในนั้น ฉันรู้มาตลอดนะว่านายมองฉัน พุดซ้อนพูดด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยน ทุกครั้งที่ฉันรดน้ำดอกไม้ ฉันเห็นนายแอบมองฉันอยู่เสมอ คำพูดของพุดซ้อนทำให้ชัดรู้สึกเหมือนหัวใจของเขาเต้นแรงกว่าที่เคย แล้วเรื่องที่เขาจะมาสู่ขอคุณ ชัดพูดเสียงสั่น พุดซ้อนยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยน ฉันยังไม่ได้คำตอบเขาเลย เธอหยิบกรงนกที่ชัดมอบให้เธอจากต้นไม้ในสวนมาถือไว้ในมือ ฉันรู้ว่าคนที่จะมาอยู่ข้างๆฉันไม่ใช่เขา แต่เป็นนาย ชัดแทบไม่เชื่อหูตัวเอง เขาได้แต่ยืนนิ่งราวกับถูกสาป พุดซ้อนเดินเข้ามาใกล้เขามากขึ้น นายเคยบอกว่านายชอบทำกรงนกใช่ไหม เธอพูด ฉันจะเปรียบเทียบกรงนกเป็นหัวใจของฉัน แล้วฉันจะให้หัวใจของฉันอยู่กับคนที่สร้างมันขึ้นมา น้ำตาแห่งความดีใจไหลอาบแก้มของชัด เขาไม่คิดว่าเรื่องราวที่เขาได้แต่แอบรักมาตลอดจะกลายเป็นความจริง เขาค่อยๆเอื้อมมือไปโอบกอดพุดซ้อนอย่างแผ่วเบา พุดซ้อนกอดเขาตอบอย่างอบอุ่น ราวกับเป็นการบอกว่า ความรักที่พวกเขาต่างซ่อนไว้ในใจกำลังจะผลิบานออกมาอย่างงดงาม จากนี้ไป ความรักที่เคยเป็นความลับของชายหนุ่มขี้อายกับสาวข้างบ้านที่งดงามกำลังจะถูกเปิดเผยและเติบโตขึ้นอย่างงดงาม ราวกับดอกพุดซ้อนที่กำลังผลิบานในช่วงฤดูฝนที่กำลังจะมาถึง 2 สัปดาห์ต่อมา ณ บ้านของพุดซ้อน หลังคาบ้านของพุดซ้อนถูกประดับประดาด้วยดอกไม้และใบไม้สีเขียวชอุ่ม บรรยากาศภายในบ้านอบอุ่น และอบอวลไปด้วยรอยยิ้มของชาวบ้านที่มาร่วมงานมงคลที่กำลังจะเกิดขึ้น ย่าของพุดซ้อนในชุดผ้าไหมสีครีมกำลังยิ้มอย่างมีความสุข ชัดในชุดเสื้อผ้าไหมสีขาวที่ตัดใหม่ดูหล่อเหลาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เขานั่งอยู่ข้างๆพ่อของเขา ด้วยความรู้สึกตื่นเต้น และดีใจจนแทบจะเก็บอาการไว้ไม่อยู่ ประตูไม้ถูกเปิดออกอย่างช้าๆ เผยให้เห็นพุดซ้อนในชุดไทยสีชมพูอ่อน ที่ดูงดงามราวกับนางในวรรณคดี เธอยิ้มให้ชัดอย่างอ่อนหวาน สายตาที่เคยเฝ้ามองเธอจากที่ไกลๆมาตลอด ตอนนี้เขากลับมีสิทธิ์ที่จะได้มองเธออย่างใกล้ชิด และเป็นเจ้าของหัวใจของเธอ ชัดลุกขึ้นยืนแล้วเดินไปหาพุดซ้อน เขาจับมือเธออย่างแผ่วเบา แล้วมองเข้าไปในดวงตาของเธอ ผมจะดูแลคุณให้ดีที่สุด ชัดพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ แต่เต็มไปด้วยความจริงใจ ผมสัญญา พุดซ้อนยิ้มและพยักหน้า เธอไม่จำเป็นต้องพูดอะไรออกมาอีกแล้ว เพราะสายตาของเธอบอกทุกอย่างแล้วว่า เธอเชื่อมั่นในตัวเขา เมื่อพิธีสู่ขอเสร็จสิ้นลง ชาวบ้านต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาว พ่อของชัดเดินเข้ามาตบบ่าลูกชายด้วยความภาคภูมิใจ แกทำได้แล้วนะชัด พ่อพูดด้วยรอยยิ้ม แกไม่ได้เป็นคนขี้ขลาดอย่างที่แกเคยคิด ชัดมองไปยังกระถางต้นไม้มงคลที่พุดซ้อนให้เขา ตอนนี้มันตั้งอยู่บนโต๊ะตัวเล็กๆ ข้างประตูบ้าน และมีดอกเล็กๆ สีขาวกำลังจะผลิบานออกมา มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความรักของเขาและพุดซ้อนที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ชัดและพุดซ้อนเดินออกมาจากบ้านของเธอ และเดินกลับไปยังบ้านของชัด บ้านที่เคยเงียบสงบในวันวานกำลังจะเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความรักนับจากนี้เป็นต้นไป ชัดก้มลงมองพุดซ้อนที่กำลังเดินอยู่เคียงข้างเขา แล้วยิ้มออกมาจากใจ เขารู้สึกเหมือนเรื่องราวของเขากำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง เรื่องราวของชายหนุ่มขี้อายที่ได้กล้าหาญที่จะบอกรักสาวข้างบ้าน และเรื่องราวของความรักที่ผลิบานออกมาอย่างงดงาม ราวกับดอกพุดซ้อนที่กำลังออกดอกบานสะพรั่งอยู่ทั่วบริเวณบ้านของพวกเขา ก็จบกันไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบเรื่องเล่าแบบนี้ อย่าลืมกดไลก์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทำเรื่องต่อๆ ไปด้วยนะคะ